สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 5 บาท รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2557 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ โลหะทองแดงนั้นเพื่อนๆอาจจะได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับ หรืออาจจะรู้ดีนะครับ ส่วนโลหะคิวโปรนิกเกิลนั้น ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยอยู่นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ 75% นิกเกิลร้อยละ 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 6 กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปีพ.ศ. 2557 นะครับ ส่วนขอบนะครับก็เป็นขอบเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ หรือเดิมชื่อวัดแหลมนะครับ หรือวัดไทรทองนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2557 นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ1ใน 10 ผลิตน้อยในเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 249,210,000 เหรียญนะครับ จึงทำให้ณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ก็ยังไม่มีราคาการซื้อขายนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ 5 บาทนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผมได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ ผมก็สะสมไว้ 1 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สภาพยังใหม่เอี่ยมใสวิ้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยังเงางามอยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญ5 บาทแบบรุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีลักษณะเหรียญบางนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านั้นก็จะเป็นเหรียญที่หนานะครับ แต่ปีพ.ศ. 2557 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับสำหรับเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับณปัจจุบันนะครับ